สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาพบกับเราช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ นี่พ่อควานก็พาน้องช้างนะคะออกเดินเก็บกินมาเก็บกินมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่า พาเดินออกกำลังกายยามเช้าๆนะคะ เดินคู่กันมาเลยนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ ก็เก็บมาเรื่อยๆเลยนะคะ น้องช้างจะตื่นหน่อยนะคะมีรถสิบล้อมานะคะ เดินเร็วมากเลยเอาแม่ควาน รถผู้ รถสิบล้ออยู่ข้างหลังน้องช้างก็เดินเก็บกินมาเรื่อยๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า ก็รีบมากเลยนะคะ เบาลูกเบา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  ดูดูดูน้องขวัญแม่พลอยเราตื่นรถมากเลยนะคะแม่แม่จ๋าโอ้ตื่นรถโอ้ โอ้จะทักทายรถด้วยสิโอ้ยน้องช้างจ๋าเป็นทำไมลูกจะไปทักเขาทำไมพ่อควานก็พาเดินช่วงเช้าเช้านะคะ นะคะ เดิน ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าน้องช้างก็ ไม่ค่อยสบายทั้งสองเชือกนะคะตอนนี้นะคะ นี่นะคะคู่กันมาเลยตีคู่กันมาเลยนะคะน้องขวัญกับแม่พลอยนะคะ อ่ายามเช้าก็พาเดินยืดเส้นยืดสายนะคะ เพื่อจะ ให้น้องนะคะอาการดีขึ้นตอนนี้ก็ น้องจะ ขี้เลี้ยวหน่อยนะคะ นี่นะคะ พาน้องเดินไปเรื่อยๆนะคะ ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นะคะ รู้สึกพร้อมทั้งสองเชือกเลยนะคะวันนั้น น้องขวัญไปเก็บที่แม่ของแม่พลอยกินก็เลย ก็เลย ก็เลยน้องพลอยก็เลยรู้น้องขวัญก็เลยอาการเจ้าท้อง เสียนะคะไม่กินหญ้าเลยนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้พ่อควานก็ จะพาเดินแต่เช้าเลยนะคะเพื่อ จะให้อาการดีขึ้นหน่อยนะคะนี่นะคะ รู้สึกพร้อมมากเลยนะคะ ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พ่อควานก็พาเดินออกกำลังกายยามเช้าเลยนะคะวันนี้นะคะ เดินไปทางไหนเนาะพ่อควานเราวันนี้ พาเดินเก็บกินริมทางไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไอ้ก็ขอ จบคลิปไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ